แกงส้มใต้กินเมื่อไรก็หรอย จัดจ้านได้แรงอกจริงๆค่ะเพื่อนๆ วันนี้แอนจะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูแกงส้มปลาหมูสีแก้มแดง ยิ่งได้ส้มเคยขาวแบบนี้บอกเลยว่าจัดจ้านหรอยจังหู้ ข้าวหมดหม้อเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ ว่าแล้วก็ไปทำปลาหมูสีกันเลยค่ะ ปลาหมูสีสดๆ ส่งตรงมาจากชุมพร ฝีมือแม่ตกมาเองกับมือเหมือนเดิมเลยค่ะ เป็นปลาทะเลชนิดหนึ่งที่เอามาทำเมนูแกงส้มบอกเลยว่าหรอยมากๆ แอนก็นำปลามาหั่นเป็นท่อนๆ จากนั้นก็เอาไปล้างด้วยเกลือ แล้วก็น้ำส้มสายชู ขัดถูเมือกคาวให้สะอาด ไม่ว่าจะเป็นปลาทะเลหรือว่าปลาน้ำจืด แอนก็จะล้างด้วยวิธีการนี้ตลอดเลยค่ะ แต่การล้างคาวปลาสามารถทำวิธีอื่นด้วยก็ได้ค่ะเพื่อนๆ อาจจะใช้ส้มนาว น้ำส้มเคยขาว หรือบางคนก็ใช้สารส้มล้างปลาก็แล้วแต่สะดวกได้เลยค่ะ ตัวแอนก็จะใช้เป็นเกลือกับน้ำส้มสายชูค่ะ เพราะว่าเป็นของที่หาง่าย แล้วก็ล้างปลาได้สะอาดไม่มีเมือกคาวเลย ทำความสะอาดเสร็จแล้วจากนั้นก็มาหั่นส้มเคยขาวกันค่ะ ที่ชุมพรบ้านแอนจะเรียกส้มจี๊ดแบบนี้ว่าส้มเคยขาวค่ะ ที่บ้านเพื่อนๆเรียกเหมือนกันไหมคะ ส้มเคยขาวเอามาทำแกงส้มหรือว่าเอาทำน้ำพริกจะทำให้แกงของเราเปรี้ยวหอมมากๆ เตรียมวัตถุดิบพร้อมแล้วก็ไปตั้งหม้อกันเลยค่ะเพื่อนๆ ใส่เครื่องแกงส้มใต้ 2 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยเคย 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่า 1 ลิตรค่ะ จากนั้นก็คนเครื่องแกงส้มกับเคยให้ละลายเข้ากันดี เครื่องแกงละลายเข้ากันดีแล้วก็ปิดฝารอน้ำแกงเดือด พอน้ำแกงเดือดจัดก็ตามด้วยปลาหมูสีแก้มแดงของเราลงไปได้เลยค่ะ ปลาหมูสีหรือว่าเรียกอีกอย่างว่าปลาตะมะค่ะเพื่อนๆ ใส่ปลาลงไปแล้วก็ปิดฝา พอเนื้อปลาสุกดีแล้วแอนก็จะตามด้วยถั่วฝักยาวลงไปเลย เพื่อนๆก็เลือกใส่ผักตามชอบได้เลยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียก ตามด้วยน้ำปลาแล้วก็น้ำตาลปี๊บ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำส้มเคยขาวค่ะเพื่อนๆ แอนบีบน้ำส้มเคยขาวไปหลายลูกเลยค่ะ ถ้าไม่มีส้มเคยขาวก็ใช้เป็นส้มนาวก็ได้ค่ะเพื่อนๆ ปรุงรสเปรี้ยวเค็มตามชอบได้เลยค่ะ ได้รสตามชอบก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ กับเมนูแกงส้มปลาหมูสีแก้มแดงใส่ถั่วฝักยาว กลิ่นแกงส้มที่ใส่ส้มเคยขาวแบบนี้บอกเลยว่ามันหอมยั่วน้ำลายมากๆ ได้เมนูนี้ก็ต้องทอดปลาเค็มหรือว่าทำหมูคั่วเค็มรอไว้ได้เลยค่ะ ค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ ตักข้าวสวยร้อนๆ มาหรอยจังหู้ด้วยกันค่ะ